สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของการเปลี่ยนฐาน log นะครับ โดยสูตรที่เรามีนะครับก็คือ log x ฐาน b จะมีค่าเท่ากับ log x ฐาน a หารด้วย log b ฐาน a อันนี้ก็คือสูตรที่ใช้นะครับ การนำมาใช้ก็ยกตัวอย่างเช่น เรามีโจทย์ที่ให้หาค่าสมมุติเป็น log ยี่สิบฐานห้า ปกติแล้วการหาค่า log เนี่ย ถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขหรือมีเครื่องคิดเลข สูตรที่กดง่ายสุดก็คือ log ฐานสิบเนาะกับ log ฐานธรรมชาติเนาะที่เครื่องคิดเลขจะกดง่ายๆ มันจะมีปุ่มให้เลยหรือตาราง log ที่เราสามารถเปิดได้นะครับ ก็จะเป็นพวก log ฐานสิบกับ log ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลงฐาน log ที่มันเป็นฐานห้าเนี้ยออกเข้าเป็น log สิบแล้วกันจะได้หาค่าจากตารางหรือเครื่องคิดเลขได้นั่นเอง ก็เป็น log ยี่สิบฐานสิบหารด้วย log ห้าฐานสิบนะครับแล้วเราก็ไปเปิดค่า log ยี่สิบได้เท่าไหร่ log ห้าได้เท่าไหร่ก็จับหารกันหรือกดเครื่องคิดเลขเลยก็ได้เนาะก็ได้ หนึ่งจุดแปดหก เป็นคำตอบนั่นเองครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ